หรอก
ภารกิจแล้วก็ต้องเปิดเพลงฮอร์โมนด้วยมึงตอนนี้ฮอร์โมน
ตอนเนี้ย ได้ไหมตรงนี้ได้ไหมว่าตรงนี้ได้ว่าตรงนี้ได้
ไปหน่อยไหมมึง
ว่าตรงนี้ได้
เอาเลยเหรอ
ไปเลยไปเลย
วิ่งอยู่มึงวิ่งอยู่ ไม่มีสับที่อะไรกดเลยหรอ
มาค่ะ
ไล่อยู่ไล่อยู่
มาค่ะ
ครับ
มาค่ะ
ขนมปังทองด้วย
ขนมปังเซนขนมปังเซนออยมาค่ะ
นี
มาแล้ว
่
มาแล้วค่ะ ชาร์จคอมโบ
ลุมเตะป้อมมันลุมเตะป้อมมัน
มันอุ้มกิมจิไปเลยมันอุ้มกิมจิไปเลย มันอุ้มกิมจิไปเลย
ตื้อกิมจี้ตื้อกิมจี้
อุ้มกิมจิไปเลยสิขา
โอ๊ย
ไอ้ทำอะไร
อะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย12/8เรา
อุ้ยแรงแรงอุ้ยแรงแรง
มึงเตรียมเรามานานเดี๋ยวใช้ทีเดียวให้บึ้ม
อุ้ย เออเออ
85 85
เออ
มึงโดนอีกสัก
เออมาแล้วมึง
โดนไปหนึ่ง
โดนอีเนี่ยโดนไอ้
ไป
สอง
ตกไปสามตกไปสาม
อีเคนะชุบอีเคนะชุบ
โอเคพี่ก่อนโอเคพี่ ใครลบหลู่แกล้งนางฟ้า นี่จิ้มหัว ทวงงานคืน
จบที่